เขาอยากได้ A 3ตัวว่ะ มาไล่ทีละตัวก่อน A ตัวแรกคือ A อะไร A 10อยากได้สูตร A 10เท่าไหร่ A 1 R กำลัง ยังจะ N ให้กูอีกมึงยังจะ N ให้กูอีกหรือมึงยังจะ10ลบ1ให้กูลบให้อีก R กำลังอะไร มาถึงขนาดนี้ต้องช่วยเหลือกันนะครับA 1 R กำลัง9ค่ะ นะครับนี่เลยตัวแรกเลย A 20 A 20 A 1 R กำลัง นี่แหละครับน้องช่วยกันทำมาหากินครับอ้าวต่อมาครับ A 25 A 1 R กำลัง24จัดไปเลยครับน้องจัดไปเลยครับไม่ได้มีอะไรเลยสังเกตไหมว่าพี่ยังไม่แทน A 1กลับไม่แทน R เพราะพี่จะทำอะไรกันก่อน ตัดกันก่อนดูว่าใครเจ้ากันคู่หนึ่ง A 1ไปแล้วแน่1ศพ R เจ้าไหม เจ้าดินี่ R กำลังเท่าไหร่ รวมกับ R กำลัง19เป็น R กำลัง20อะไร28และ28ตัดไป24ก็เหลือ R กำลัง4เพราะฉะนั้นข้างบนจะเหลือ A 1แล้วก็คูณด้วย R กำลัง4จริงไหม A 1คือใคร2 R คือใคร3 3กำลัง4 81 81คูณ2ก็แค่นั้นแหละ อย่างนี้น่าจะเป็น O-NET มากกว่าเนอะเพราะมันค่อนข้างทำไม ง่ายนะครับ เรียบร้อยครับนี่ก็คือลำดับครับสังเกตไหมลำดับไม่ยากแค่จำอะไร จำสูตรขออย่างเดียวคืออย่าแทนเลขผิดเข้าใจไหมครับคิดเลขผิดมันก็ไม่มีปัญหาเล่านะครับโอเคเรียบร้อยจบนะครับนี่คือลำดับ พี่ แสดงว่าตอนเนี้ย หนูคือแฟนพันธุ์แท้ลำดับแล้วใช่ไหมครับ คำตอบนะครับยัง เพราะน้องยังไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าความลับของลำดับ ไม่บ่อยหรอกครับที่มันจะออก แต่เชื่อไหมทุกครั้งที่มันออกเด็กทำไม่ได้เพราะอะไร ไม่รู้เข้าใจไหมอยากรู้หรืออยากไม่รู้ มันรู้กันดีกว่าเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าตุลานี้มันจะออกไหมคือสอนไปนี่ไม่ได้บอกต้องออกนะเข้าใจไหมแต่ว่าถ้ามันออกเมื่อไหร่เราจะเป็นคนหนึ่งที่ทำได้แน่ๆเราเรียกสิ่งที่ไม่ออกบ่อยนี้ ว่าค่ากลางครับ จดไปเลยครับค่ากลางครับ เราจะเรียกตัวนี้ว่าค่ากลาง รู้กันหรือเปล่า ลำดับมันจะมีค่ากลางครับ ที่พี่อุ๋ยถามเลยดิคำว่าค่ากลางมันต้องมีกี่คนถึงจะมีค่ากลางได้2คนไม่ได้อะ ต้อง3คนดีครับเพราะมันก็จะต้องมีคนที่1คนที่2กับคนที่3ใครคือคนกลางครับห้ามตอบโปเตโต้นะไม่เอาไม่เล่นมุกนี้นะครับใครคือคนกลางครับ A2 นะครับกูยังไม่ทันได้คิดที่อะไรเลยมันชงหมดเลยนะครับต้องดักไว้ก่อนเลยครับ A2 คือคนกลางครับ ค่ากลางนี้คือความสัมพันธ์สำหรับคน3คนแปลว่าถ้าน้องเจอค่ากลางนั้นจะต้องใช้กับกี่พจน์เท่านั้น3พจน์ดูกันง่ายๆถ้าเมื่อไรที่โจทย์ให้มา3พจน์นะจ๊ะ เราต้องใช้ค่ากลางเข้าใจไหมถ้า3พจน์นะถ้าให้มา2พจน์ใช้ได้ไหมไม่ได้4พจน์ ไม่ได้ต้อง3พจน์เข้าใจไหมถึงจะใช้ค่ากลาง ความสัมพันธ์ของค่ากลางตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นลำดับเลขคณิตจดไปครับถ้าเป็นลำดับเลขคณิต คนกลางคือ a2 นะครับจะต้องคูณ2แล้วมันจะเท่ากับ a1 บวก a3 ครับเซอร์ไพรส์ ต้องรู้ ผมก็บอกจริงเหรอจริงสิแน่นะแน่สิ ไม่คนละอันละคนละอันละนะครับวันนี้เพลงยุคเก่าเลยเนี่ย นึกถึงสมัยป.2 นะครับ สมัยที่เพลงนี้ยังฮิตอยู่นะครับล่มมายุรีอะไรพวกนั้นนะครับ พี่ชอบผู้หญิงคนหนึ่ง สมัยป.2 นะครับ แต่เขาไม่รู้หรอกครับว่าพี่ชอบหรือเขารู้เขาไม่สนใจ <laughs> ร้องเพลงคู่กันอันนี้ครับหน้าห้องมีความสุขมากเลยนะครับยังจำความทรงจำวันนั้นได้เลย มาดูอันนี้แต่มันหายไปครึ่งหนึ่งแล้วเหลือแต่กูเขาหายไปไหนไม่รู้ เลขาคณิตเลขาคณิต เลขาคณิตเนี่ยเราจะได้ว่า a2 ยกกำลัง2เท่ากับ a1 คูณ a3 ถ้าเป็นเลขาคือตัวนี้นะ ถ้าเป็นเลขาคือตัวนี้ นะครับ แต่เด็กๆดูรูปแล้วพี่ว่าน่ารักนะตัวเองอะ เฮ้ยจริงๆนะอย่างเมื่อวานเอารูปม.5 ไม่ดูใช่ไหมนะครับยังไม่ดูเหรอโอ้โหยังทิ้งไม่อยู่เลยนะครับ นั่นแหละเดี๋ยวเผาก่อนเดี๋ยวเผาก่อนนะครับ <laughs> ทำลายหลักฐาน นะครับ โตขึ้นมาหน้าตามันแปลกๆนะครับเด็กๆน่ารักนะครับ มาดูอันนี้ แม่คงงงอ่ะมาเคยมีใครมาสลับลูกกูตอนอายุประมาณ 6-7 ขวบหรือเปล่าเนี่ยโตขึ้นเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะฮะเพราะหน้าพี่จะไม่เหมือนพี่น้องเลยนะครับ จริงๆนะพี่ชายก็หน้าอีกแบบหนึ่ง น้องชายก็อีกแบบหนึ่ง หรือเรามาจากคนละที่กันนะครับแต่มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับไม่ใช่นะครับแหมนะครับบางทีจำเป็นไหมว่าหน้าตาพี่น้องต้องเหมือนกันจำเป็นไหม อย่าบอกจำเป็นสิครับ อย่ากดดันกูทางอ้อมเลยครับน้องครับแหม เกิดมาคนละที่กันนี่คะคนละเวลากันเลยมาดูแต่ท้องเดียวกัน นะครับเดี๋ยวกลับไปถามแม่ก่อนดีกว่านะครับ มาดู <laughs> แม่ครับคุยพร้อมจะยอมรับความจริงแล้วครับบอกมาเลยครับเราจะให้ตามหากันตัวจริงสักทีไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่ มาดูอันนี้ ไหนลองท่องนี้เลขคณิตค่ากลางคืออะไร 2a 2เท่ากับ a1 บวก a3 ถ้าเลขา a2 ยกกำลัง2เท่ากับ ทีนี้มาดูซิว่าใช้ยังไงนะครับวิธีการใช้นะครับพี่ยกตัวอย่างให้น้องดูเลยแล้วกันนะครับยกตัวอย่างดูเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเขาบอกว่า12 x แล้วก็28นะครับ เป็น3พจน์ ในลำดับเลขคณิตเขียนตามพี่เลยนะ3พจน์ลำดับเลขคณิต จงหาว่า x มีค่าเท่าไหร่ ถ้าเรามี 12x กับ 28 เป็น3พจน์ลำดับเลขคณิต จงหาครับว่า x มีค่าเท่าไหร่ พร้อมเลยนะครับสั้นๆง่ายๆครับ ใครคือ a1 ใครคือ a2 และใครคือ a3 พี่ไม่เขียนนะแต่ถามน้องแล้วกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ3พจน์เมื่อไหร่ให้น้องนึกถึงค่าอะไรทันทีครับ ค่ากลางดังๆนะครับ2อะไรครับ 2a2 ก็คือ2อะไร 2x เท่ากับ a1 บวก a3 ก็คือ12บวก28น้องช่วยพี่ก่อนดิ22บวก12บวก28เป็น40เอา2ไปหารตอบดังๆว่า x คือเท่าไหร่20จะเร็วกว่าที่เรามานั่งคิดทีละตัวจริงไหมเร็วมากเลยนะปึ๊บเลย work ไหม work ไหม work เหมือนกระดาษไอเดียว ตื้อตึงโอ้ยชอบ คนบ้าอะไรน่ารักจังไม่ใช่ผู้ชายนะฮะผู้หญิงนะฮะ ไอ้แว่นนั่นอย่าไปสนใจมันนะครับเอากูก็แว่น มาดู อีกตัวอย่างหนึ่งครับอีกตัวอย่างหนึ่งตึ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 ง ตัวอย่างครับอีกตัวอย่างหนึ่งครับ4ครับ y ครับ แล้วก็16ครับ16ครับ เป็น3พจน์ ลำดับเลขาคณิต โดยที่ y น้อยกว่า0จงหาว่า y มีค่าเท่าไหร่ นะครับจงหาว่า y มีค่าเท่าไหร่ ร่วมด้วยช่วยกันครับ นี่เป็นเลขหรือเป็นเลขาบอกมาสิหน่อยสิจ๊ะ เป็น เลขาอันนี้โจทย์เขาบอกนะครับเราไม่ใช่เราตรัสรู้เองนะครับถ้าไม่บอกนี่เราไม่รู้นะครับพี่บอกเลยเพราะว่ามันมี y เป็นตัวขั้นจริงไหมเราเลยไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นเลขหรือเลขาท่องโจทย์บอกมาเท่านั้นนะครับพอโจทย์บอกมาเสร็จ1 2 3ใครเป็น a1 พูด a2 พูด a3 พูด เพราะฉะนั้นใช้ค่าอะไรครับ ค่ากลางจำไว้นะครับใช้ค่ากลางไม่ต้องโกรธใจ1 2 3ค่ากลางว่าไง a2 ยกกำลัง2ก็คือ y อะไรพูดเอง เท่ากับ a1 คูณ a3 ใครวะ4คูณ16น้องโคตรสวยอ่ะ ไม่ใช่ชมน้องนะคือบอกอันเนี้ยเลขอะโคตรสวยน้องน่ารักไงคะ4คูณ16ได้เท่าไหร่64ตกใจพี่มาชมกันซึ้งๆนะ y กำลัง2ได้4 y เดียวคือใคร บวกลบ8ขอบคุณมากๆที่พูดคำนี้ เพราะว่าหลายต่อหลายคนมักจะชอบตอบเลขอะไรอย่างเดียว8แล้วรู้ไหมว่าข้อนี้ตอบบวกลบ8หรือเปล่า ต้องตอบแค่ลบ8เพราะ เขาพูดอีกแล้ว นะระวังนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ครับตอบ y เท่ากับลบ8เพราะ y น้อยกว่า0ระวังตัวด้วยเวลาสอบอะ ทุกย่างก้าวล้วนมีแต่อันตราย เผลอนิดเดียว โดนเสียบเข้าใจไหมครับโดนเสียบคือโดนอาวุธนะคะ ต้องปกป้องหนูก่อนเดี๋ยวหนูคิดมาก ไม่ได้คิดอะไรอะมึงพูดกูเลยคิด เรียบร้อยครับนี่คือค่ากลางจบแล้ว ลำดับ1 2 3ลำดับมีกี่สูตร ลำดับมีกี่สูตรเร็วๆ2บ้าอะไรเราอีก2อันเนี่ยเป็นเท่าไหร่ มันตกลงมันโจทย์จริงไหมเนี่ย มีอะไรมั่งเลขคณิตสูตร an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1เลขา an เท่ากับ a1 r กำลัง n ลบ1แล้วต้องจำค่าอะไรด้วย ใช้กับกี่พจน์ ค่ากลางเลขคณิต2อะไร เลขาแกล้ง แหมกูปิดมึงก็ก้มดูที่มึงจดนะครับ ไร้ประโยชน์สิ้นดีนะครับจบครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นลำดับน้องว่ายากไหม ไม่ยากเพราะสูตรก็มีแค่นี้จริงไหมแต่เดี๋ยวค่อยทำโจทย์นะ เรื่องต่อไปครับเรื่องอะไรครับ อนุกรมเอาละครับ พี่อุ๋ย หนูว่าอนุกรมมันต้องไม่ยากกว่าลำดับมากใช่ไหม หวังเช่นนั้นครับ ไม่ใช่ชื่อนะครับหวังเช่นนั้น ดูคนบ้าอะไรชื่อหวังเช่นนั้น มีป่ะไม่มีเนาะนะครับ มาดูอันนี้ครับเคยได้ยินคนจีนชื่อหวังสู้อี นะครับ ฟังมันยังไงก็ไม่รู้อันนี้มีจริงมีจริงมีจริงนะครับต่างด้าวครับต่างด้าวนะครับญาติญี่ปุ่นญาติคนจีนเข้ามาหวังสู้อีนะครับ ไม่รู้จะเรียกมันยังไงดี ดู อนุกรม มันมักจะเป็นสุสานครับ ที่ฝังคนบางคน อย่ามองพี่นะกูไม่เคยโดนฝังนะครับ ใครก็ตามที่ไม่รู้เรื่องอนุกรมแน่นอนครับทำข้อสอบเองไม่ได้แน่นอนพี่บอกเลยครับมันทำไม่ได้แน่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูซิว่าอนุกรมทำไง อนุกรมนั่นคืออะไรพี่อุ๋ย เดี๋ยวก่อนลำดับคืออะไรลำดับ คืออะไร เอาเขียนไปเมื่อกี้ลบไปแล้ว ไม่ใช่ค่ากลางเหี้ยแล้วลำดับคืออะไรตอนแรก A1 A2 A3 จุดๆนั่นแหละคือลำดับ อนุกรมคือการจับ A1 A2 A3 เมื่อกี้มาบวกกันจนถึง AN จำไว้นี่คืออนุกรมครับทดไปเลยครับ นี่คืออนุกรม นะครับจำไว้ เพราะฉะนั้นการจับลำดับมาบวกกันก็เรียกว่าอนุกรมเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นมีคนถามว่าอนุกรมคืออะไรตอบเลยเอาลำดับมาทำอะไรกัน มาบวกกันเข้าใจไหมทลายเครื่องหมายคอมมากลายเป็นเครื่องหมายบวกปึ้มเข้าใจไหมมันก็จะบวกบวกบวกกันนะคะบวกกันกี่พจน์ กี่พจน์ เขาเรียก SN จำไว้นะ นี่เป็นชื่อมาตรฐานสากล ที่เขาใช้กันทั่วโลก around the world worldwide around the world ใช้กันทั่วโลกคอนี้มีอินเตอร์นิดนึงนะฮะใส่กันไป นี่เลยนะครับ เขาเรียกว่า นั่นกันทั่วโลกเลยใช้กันทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอ A1 บวก A2 บวก A3 บวกไปเรื่อยๆเราไม่เบื่อเราไม่เมื่อยถึง AN เราเรียกมันว่า S อะไร SN คำถาม ถ้าบวกถึง A10 เรียกอะไร S อะไร บวกถึง A20 บวกถึง A30 บวกถึง100จำไว้นะ เพราะฉะนั้น ตัวอย่างนี้นึงว่าถ้าเราเขียน A1 บวก A2 บวกจะไปถึง A20 ก็เขาก็เรียกว่า S20 นั่นเองครับ แล้วถ้าเราเขียน A1 ค่ะบวก A2 ค่ะบวกไปเรื่อยๆค่ะจนถึง A30 ครับเขาก็เรียก S30 อาจารย์ ข้อสอบ N ไม่ออกหรอก เพราะอะไรรู้ไหม ง่ายเกินไป เขาออก A21 บวก A22 จนถึง A30 เขาเรียก S อะไร S10 ขอบคุณนะครับกูจะตบให้หัวมึงทิ่มเลย S10 ปั้นป้ามึงอะ S10 คือ A1 ถึง A10 เว้ย จำเอาไว้ให้ดีนะ เพราะว่า S30 คือการบวกกันกี่พจน์ พูด30 พจน์แรก แต่ว่าเราเริ่มต้นที่ A21 แสดงว่า20พจน์แรกเอาไหม คุณต้องลบไป S20 เข้าใจยัง นี่แหละข้อสอบ N มันฉลาด นะครับมันฉลาด นะครับแต่เราต้องฉลาดกว่า โอ้ หลอกหนูไม่ได้หรอก แต่เมื่อกี้หลอกไปแล้วทีนึงนะครับตอบ S10 กันเป็นแถวกะแล้วมึงต้องเล่นนับพจน์จริงๆด้วยนะครับ แล้วน้องรู้ไหมว่าถ้าพี่อุ๋ยเขียน A 11บวก A 12บวกจนไปถึง A 20เขาเรียกอะไรบอกกันได้ไหมคนดี S 20ลบอะไรครับ ทำไมต้องลบ S 10อธิบายให้พี่ฟังคร่าวๆเพราะเราไม่เอา A 1ถึง A อะไร เราเลยทำไมทิ้งไปลบทิ้งไปแสดงว่าถ้าเราไม่ได้เริ่มต้นที่ A 1เราต้องจับ A 2ตัวมาทำอะไรกัน ลบกันจำไว้นะมุกเนี้ย แสบซวงทะลวงตูดเลยครับน้องครับ หลายต่อหลายคนโดนเข้าไปไม่ใช่โดนทะลวงนะคือโดนข้อนี้เข้าไปนี่ตายเลยนะครับจ่อยกันเป็นแถวๆโอเคยัง โอเคแล้วนะอ่ะ มีข่าวร้ายงานหนึ่ง ข้อสอบเอนทาน ไม่เรียกทั้งหมดนี้ว่า SN เพราะมันทำไมไป มันง่ายไปเขาเรียกผลบวกอะไร เขาไม่เรียก SN เขาเรียกผลบวกอะไร ผลบวกอนุกรมไม่ใช่เพราะอนุกรมคือผลบวกอยู่แล้ว ผลบวกเลขาคณิตพ่อกูยังไม่ได้พูดคำว่าเลขาคณิตสักอันเลย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เพราะถ้าน้องรู้เนี่ย เราก็คงต้องมายืนสอนเหมือนที่พี่แล้วล่ะนะครับคือพี่มันช่วยเองที่พี่ไปถามน้องทั้งที่น้องยังไม่รู้ เขาเรียกว่าผลบวก n พจน์แรกครับ ก้อนนี้ทั้งหมดนะครับเขาชอบเรียกว่าผลบวก n พจน์แรกจดคำนี้ไว้นะข้อสอบเป็นทานชอบออกนะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูเจอคำว่าผลบวก n พจน์แรกให้หนูถือ s อะไรเข้าไว้ sn ข้อสอบปีที่แล้วออกจงหาผลบวก18พจน์แรกแปลว่าอะไร S18 ครับ ต้องไวเลยนะ เห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลย เนี่ยพี่นี่บอกว่าเต็มเต็มเนี่ยอัดแน่นด้วยข้อมูลล้วนๆวันนี้มาไม่มีตลกใครตลกกูตบปากจริงวันนี้ หากันไปเยอะเลยนะครับเรียบร้อยครับอ่ะนะครับ ทีนี้ครับพี่อุ๋ยครับตอนนี้หนูรู้จัก SN แล้วค่ะทีนี้บอกดูได้ยังว่าอนุกรมมีสูตรอะไรบ้างพร้อมจะฟังยังพร้อมแล้วนะน้องครับลำดับมีสูตรอะไรบ้าง ลำดับมีเลขคณิตกับ เลขาคณิตแสดงว่าอนุกรมก็ต้องมีอะไรเหมือนกัน เลขคณิตกับ โอเคครับเราจะมาไล่กันดูเลยนะครับ การหา SN นั้น นะครับสามารถทำได้โดยต่อไปนี้ครับ1ครับ เลขคณิต จะหา SN นะครับ1ก็คือเลขคณิตจดไปนะครับเลขคณิตนะครับ เลขคณิตเนี่ย เราก็ต้องจำสูตรเลขคณิตก่อนว่าเลขคณิตมีสูตรว่าอะไร เลขคณิตนะครับ Sn จะเท่ากับ n ส่วน2วงเล็บ a1 บวก a อะไรครับ an น้องในห้องนี้ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ต้องรู้แน่ๆเลยว่ามันมี2สูตร อีกสูตรหนึ่งมันก็จะเป็น2อะไร 2a1 แล้วก็บวกด้วย n ลบอะไร n ลบ 1d เห็นไหมล่ะ พี่ว่าแล้วต้องมีน้องรู้จริงๆด้วย แต่ก็มีเด็กอยู่หลายคนนะครับ ตั้งคำถามว่าทำไมต้องจำ2สูตร2สูตรนี้ใช้สูตรเดียวกันหรือเปล่า จริงๆ2ตัวนี้คือสูตรเดียวกันแต่เราใช้ต่างวาระกัน บางคนก็บอกใช้ในวันอาสาฬหบูชานะครับมันเข้าภาษาไม่ใช่แล้วครับ แหมนะครับโอ้โห นะครับวันสำคัญทางศาสนาทำงี้ได้ไงครับเหล้าเบียร์เพียบ อ่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้วครับ น้องครับเราจะใช้สูตรแรกเมื่อไหร่ครับ เมื่อเรารู้ AN พี่ใหญ่หนูจดคำนี้สั้นๆพอรู้ AN นะครับรู้ AN นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรารู้ AN เราใช้สูตรไหนครับ สูตรแรกเลยเช่นโจทย์บอกว่าจงหาผลบวก10พจน์แรก แล้วเขาบอกพจน์ที่10มา แสดงว่ารู้ AN ไหม รู้ก็คือรู้ A10 ใช่ไหมอย่างเงี้ยใช้สูตรแรกเข้าใจไหมจะ work เข้าใจไหมครับ แต่น้องว่าข้อสอบเอนทานมักจะบอกหรือมักไม่บอก พี่อุ๋ยว่าไม่อะอาจจะมีแต่น้อยอะส่วนใหญ่ไม่ถ้าไม่บอก AN ต้องใช้สูตรไหน สูตรหลังก็คือสูตรที่2อันนี้คือไม่รู้ AN งั้นเลขคณิตจะมี2สูตร สูตร1กับสูตร2อย่ากาซีอิ๊วเลยสูตร1กับสูตร2 ชอบรสชาติไหนเลือกได้ตามสบาย นะครับสูตร1ใช้เมื่อไหร่ครับ เมื่อรู้ AN ครับสูตร2ใช้เมื่อไหร่ครับ ดีมากนะคะจะเอาตัวอย่างไหมหรือไม่ต้อง เอานะครับถามอะไรเอาหมด เอาพี่อุ๋ยไหมไม่เอา <laughs> ตัวอย่าง <laughs> กูรู้มาดูนี้ตัวอย่างครับ พอแล้วพี่รำคาญ2บวก4บวก6บวกจนถึง100นี่ มีค่าเท่าไหร่ เต็มตัว อนุกรมนี้มันเป็นอนุกรมเลขคณิตหรือเลขาคณิต เลขากูตบให้ อย่าเสียบตูได้ไหมเนี่ยเหี้ย